สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมค่ะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตก ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วค่ะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 15 มิถุนายนค่ะ ส่วนไพ่5ใบด้านล่างเป็นไพ่ clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนะคะ ใครก็ตามที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องฟังคลิปต่อนะคะ เราจะเน้นเฉพาะคนที่มีปัญหาเท่านั้นค่ะ และไพ่ของชาวตุลกับคู่รักสามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณนะคะว่าไพ่ใบไหนเป็นของคุณไพ่ใบไหนเป็นของเขานะคะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยคือไพ่ประจำตัวของคุณ2ใบนะคะ The Sun Reverse นะออกมาบอกว่าจริงๆความรักครั้งนี้ จะทำให้คุณมีความสุขสุดๆเลย แต่ว่ามันมี ข้อหนึ่งอะที่คุณแบบไม่พอใจเขานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วที่คุณไม่พอใจเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอีโก้ของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยเป็นลักษณะที่แบบ ย้อนกลับไปคิดถึงความหลังครั้งเก่า ตอนที่คุณยังเป็นเด็กยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นคิงเลยนะคะตอนนี้พอคุณขึ้นมาเป็นคิงแล้วอ่ะคุณกลับ รู้สึกคิดถึงเขานะคะ ช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าอีโก้ของคุณ เพราะว่าตอนนี้คุณ สถานภาพคุณทางสังคมของคุณดีขึ้นมากแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่รักของคุณไม่คู่ควรกับคุณนะคะ ไพ่ใบที่2เนี่ย พอคุณรู้ว่า คู่รักของคุณไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้ว มันเลยทำให้คุณ แข็งแรงขึ้นมา มีแรงที่จะเผชิญปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้คือ คุณกำลังลังเลอยู่ว่าจะ เอายังไงดีนะคะ จะเริ่ม บทสนทนาหรือจะเริ่มคุย เริ่มสื่อสารกับใคร คนใหม่ดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าเริ่มลังเลว่าตกลงว่าคู่รักของคุณเนี่ย เขาไปคุยกับคนใหม่หรือยังนะคะ คุยกับคนใหม่หมายถึงคุยกับคนรักเก่านั่นเองนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณเพิ่งจะรู้ตัวนะ เพราะว่าจักรวาลปลุกคุณให้ตื่นเนาะ คุณเพิ่งจะรู้ตัวว่าจริงๆแล้วอะคือ คุณอึดอัด ไม่สามารถเปิดใจพูดความจริงได้นะคะ น้ำท่วมปากอยู่นะคะ แล้วพอคุณรู้ว่า เขาคนนั้นของคุณเนี่ยอยากจะไปหาคนอื่นที่ดีกว่าคุณ คุณกลับรู้สึกว่า คุณสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะดึงเขาไว้ในความสัมพันธ์นี้ แต่จริงๆแล้วคุณทำไม่ได้นะคะ คือคุณเป็นแค่นักมายากลที่คอยเล่นมายากลหลอกคนอื่นไปวันๆ คือคุณไม่ได้ทำได้ทุกอย่างจริงๆ อย่างที่คุณอยากทำเพื่อรั้งเขาไว้หรอกค่ะ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของชาวตุลนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้ชาวตุลกับคู่รักนะคะ มีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ ขอจักรวาลนะคะ บอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ แม่หมอขอให้2ใบนี้เป็นของชาวตุล2ใบนี้เป็นของคู่รักชาวตุลนะคะ ชาวตุลตอนนี้คือคุณแบบ ดื้อมากเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คือถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนอย่างเงี้ย คุณใจกว้างมาก พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนได้ทุกอย่าง แต่ว่าพอเป็นเรื่องความรักของคุณเอง คุณ กลับไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะคะ แล้วก็ส่วนคู่รักของคุณน่ะ เขา เลิกหลอกตัวเองแล้วนะคะ ว่าคุณสองคนน่ะ เหมือนแบบมีอะไรซัมติงกันนะคะ จริงๆแล้วเขาเลิกหลอกตัวเองแล้ว สรุปว่าเขาคิดว่าคุณทั้งสองคนน่ะไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะ และไพ่ตรงกลางระหว่างคุณทั้งคู่ก็คือ คุณทั้งคู่ไม่เชื่อในพรหมลิขิตระหว่างคุณทั้งสองคนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คำแนะนำจากจักรวาลจะเป็นไงนะคะ ขอ Universe นะคะ ให้คำแนะนำนะคะ กับชาวตุลและคู่รักด้วยไพ่คำแนะนำ1ใบค่ะ เป็น Oracle Card นะคะ ว้าว <laughs> คือคุณไม่เชื่อไม่ได้เนาะ จริงๆเขาบอกว่า worth waiting for Divine timing is at work in your love life นะคะ ก็คือว่า ถึงตอนนี้คุณจะไม่เชื่อในพรหมลิขิต แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นพรหมลิขิตนะคะ แล้วคุณก็ต้องรอไปก่อนจนถึง วันที่ใช่นะคะ คุณสองคนก็จะได้กลับมารักกันค่ะ ก็ขอบคุณมากๆทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้แม่หมอต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ